อืม เอาขอเสียงปรบมือกับไรอัลกาจบัณฑิตไปแล้ว โอ้ยคุณไรอัน เราเจอกันอีกแล้วเมื่อปีที่แล้วจริงๆตอนนี้พอเห็นไรอันวันนี้อยากร้องเพลงหนึ่งครับ
ดีครับ ครับผม เพลงอะไรฮะ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
เขาหมดโควต้าแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้
หมดโควต้าแล้ว
แต่อีกเพลงหนึ่งที่เมื่อกี้เข้ามาในหัวเหมือนกันคือพอร้องแต่งงานกันเถอะปุ๊บ
ครับ
นึกถึงหัวพี่ๆทุกคนเลย ที่เสียชีวิตไปเมื่อกี้ ฮะ พอนะมะม่วงอาสวัสดีไรอันอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ให้ไรอันพูดเลย <laughs> เมื่อกี้อ่ะไรอันรู้สึกยังไงบ้างที่มาร้องเพลงในวันนี้เป็นวันสำคัญด้วยวันแรงงานแห่งชาติ
ครับผมวันแรงงานก็รู้สึก เออก็ง่วงดีเหมือนกันตอนเช้าๆนะครับ แต่ว่าพอได้มาเจอทุกคนที่บางทีวันหยุดวันครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะแบบอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สละเวลาตรงนั้นมาดูหนูในวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้ในทุกๆช่วงของชีวิตนะครับที่ว่ามันอาจจะเหนื่อยและท้อแบบบางทีอ่ะหนูเข้าใจว่าบางคนที่แบบมันมืดแปดด้านอะไรเงี้ยแต่หนูขออย่างเดียวคือขอให้ไม่ถอยแล้วกันนะครับในทุกช่วงของชีวิตเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่ะสำหรับไลอันเองช่วงนี้ในเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรใหม่ๆมาให้แฟนๆเนี่ยแถวหน้าเลย ringside เลยให้ท่านได้รับชมรับฟังไหม
มีครับก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ฮะ The Lion Concert The Lion Concert ครับวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะฮะ อะไรนะฮะปีนี้
เดี๋ยวด้านล่างนี่เป็นแฟนคลับหรือเป็นผู้จัดครับผม
อ๋อ เวลาหนูลืมๆหนูก็ถามรายละเอียดแม่นี่แหละครับ
เอาเอาวันที่เท่าไหร่นะ เดือน เนี่ยตะคอกอีกแล้วแฟนคลับกรกฎาอย่างเงี้ยใส่ผม
ใช่ เขาเขาอยากให้พี่ได้ยินชัดๆ
อ๋อสิบสองกรกฎาคมจัดที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่รู้ ไม่อาจจะไม่อาจจะอาจจะมีสถานที่ที่เปลี่ยนแปลกเปลี่ยนไป
อ่า สนามหลวง
สนามหลวง
โอ้โห
แม่ไปเลยนะ
โอ้โห เล่นตอนเที่ยงตรง
โอ้โห
เออ
คงไม่มีหนู
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้ไลอันถ่ายรูปกับทุกคนดีไหม
ได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวไลอันตรงนี้นะขอพี่ตากล้องข้างบนหน่อยครับผมเดี๋ยวเราถ่ายเซลฟี่ลงไปเลยทั้ง ไอ ที Square แห่งนี้เลย มา แฟนๆเดี๋ยวรูปแรกนะขอแบบปกติก่อนรูปแรกใครอยากไว้วงบายบายได้เลยนะ เอานะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับโอเคสวยงามมากเลยตอนนี้โอ้โหแฟนๆเต็มเฟรมนะพร้อมหนึ่งสองสาม อ่า อีกอันหนึ่งนะพูดด้วย I love Lion อ่าพร้อมไหมหนึ่งสองสาม โอเค ยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวขออีกสัก I love Lion อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย เอาละไรอันสุดท้ายแล้วอยากให้ไรอันพูดอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ชาวแรงงานทุกคนทิ้งท้ายหน่อยก่อนที่จะจากลากันไปครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีพี่ก้านตองเล่นต่อนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านเลยอีกเช่นเดิมนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขขับเคลื่อนในชีวิตนะครับ ก็ขอให้ชีวิตนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิต
ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า
ขอบพระคุณมากๆครับโอ้ <laughs> โอเคท่านไหนที่ต้องการมอบของที่ระลึกนะครับต่างๆนะครับพวงมาลัยต่างๆให้กับไรอันก็เดี๋ยวข้างเวทีนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าให้ทุกคนต่อคิวนะที่รัฐเป็นแถวนะเป็นแถวนะโอเคโอเคได้เลยนะครับโอเคแน่นอนจากคุณไรอันแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับเราจะเจอกับคุณก้านตองทุ่งเงินแน่นอนเจ้าของเพลงดังอย่างเพลงกุหลาบแล้วล่าสุดเช็ค YouTube โอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านวิวแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับทุกท่านยังอยู่ในงานกับเราที่ศูนย์การค้า ไอ ที Square แห่งนี้หลักสี่นะครับกับงานคอนเสิร์ตนักร้องเสียงทองเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแน่นอนว่าช่วงเวลานี้นะครับผมไรอันก็จะได้ทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมเชื่อว่าชาวแรงงานแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องนะครับชาว ไอ ที Square รวมถึงแฟนคลับไรอันก็จะมีความสุขนะครับที่วันนี้ไรอันมามอบความสุขถึงที่นี่เลย ไอ ที Square แห่งนี้นะครับหลักสี่ให้ทุกท่านได้มีความสุขกันในวันแรงงานแห่งชาติเนอะซึ่งแน่นอนว่าแน่นอนว่าไรอันเนี่ยโหเพลงดังมากมายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะแจ้งเกิดมาจากไมค์หมดหนี้เลยนะครับสองร้อยสมัยด้วยกันนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับแฟนคลับทุกๆคนเลยที่มาให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเลยเพื่อมาจับจองที่นั่งทางด้านหน้านะครับและนี่คือคอนเสิร์ตนักร้องเสียงทองนะครับในวันที่หนึ่งนะครับพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Main Hall ชั้นหนึ่งวันแรงงานแห่งชาติที่นี่ครับศูนย์การค้า ไอ ที Square หลักสี่ครับผมเดี๋ยวซึ่งอีกสักครู่เดียวนะครับที่ก้านตองทุ่งเงินก็จะขึ้นมาขับร้องบทเพลงดังให้ทุกท่านได้ฟังกันมากมายนะครับและแน่นอนงานเหล่านี้ดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกคนที่อย่างเป็นทางการนะขอขอบคุณฟู้ดแลนด์นะครับร้านอุดมเอกนะครับโปรคาเซอร์วิสร้านซาลาเปาวราพรเฝอไส้ง่อน ร้านเตี๋ยวบางกอกครัวสุดแซ่บร้านแรมโบ้ลูกชิ้นระเบิดชานัมเบอร์วันแล้วก็ร้านโออิชิแล้วก็แน่นอนเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเรามีกิจกรรมมากมายแจกของรางวัลอีกเยอะมากเลยนะครับที่สองที่สามเนี่ยลงมาได้เลยมาจับจองที่นั่งข้างหน้านะเดี๋ยวผมจะแจกของเยอะแยะมากของใช้ส่วนลดอัปเกรดต่างๆนะครับโอ้โหรวมถึงหลายๆอย่างเลยครับ อ่านี่มีคนทำหล่นเอาไว้นะครับของผู้ใดนะครับมารับได้ที่ขวามือของเวทีนะครับน่าจะเป็นกระเป๋าใส่นามบัตรนะครับผมใครทำตกไว้มารับได้เลยนะที่ขวามือของเวทีนะครับขอบพระคุณมากครับแน่นอนเลยครับนี่คือคอนเสิร์ตนักร้องเสียงทองเนอะเราจัดกันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาตรงวันนี้นะครับจนถึงจบงานตอนยกประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นนะครับกิจกรรมที่เหลืออยู่อีกมากมายเลย voucher ต่างๆการเล่นกิจกรรมด้านบนเวทีนะครับรวมถึงเมื่อเช้าเรามีการแสดงมายากลแล้วด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราจะมีคอนเสิร์ตของคุณก้านตองทุ่งเงินนะครับผมซึ่งจะมาขับร้องบทเพลงมากมายให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับตอนนี้ท่านไหนที่อยู่ด้านบนนะอยากได้ของรางวัลต่างๆท่านสามารถลงมาที่หน้าเวทีได้เลยนะครับมาจับจองที่นั่งทางด้านหน้าเดี๋ยวผมจะแจกแจกแจกยาวๆเลยมี voucher อีกประมาณเกือบเป็นหลายร้อยใบแล้วก็ของไม่เอาที่บ้านฉันรวยแล้วฉันไม่มาเอาของอะไรแบบนี้ <laughs> มีใครอยากได้ของไหมผู้ใหญ่ยกมือหน่อยอ่ะมาซ้ำได้ขึ้นมาได้อีกขอสิบคนหน่อยผู้ใหญ่มาเลยสิบคนเออมาขอสิบคนผู้ใหญ่ขอผู้ใหญ่สิบคนหน่อยเพราะว่าเกมนี้เกี่ยวกับตัวเลขเออต้องมีการคำนวณเกิดขึ้นแล้วขอสิบคนนะขอผู้ใหญ่หน่อยนะใครอยากได้ของรางวัลตอนนี้นะที่เป็นสำหรับสิ่งนี้นะครับขวามือขวามือได้เลยแล้วเดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีสิบคนนะครับผมขาดกี่คนอีกแปดคนอ่ามาสวัสดีครับสวัสดีครับมาเรียงเลยอันนี้มาตรงนี้นะครับอ่ะอีกแปดคนขออีกแปดคนเร็วชาวไอทีสแควร์ชาวแรงงานต่างๆมามากมายเลยมามีใครอีกไหมสองคนนี้ก็คือแบบว่าจะคำนวณเลขกันยากมากเลยนะครับมันจะไปแถว square root ต่างๆอ่ะขออีกแปดคนพี่น้องชาวไอทีสแควร์เอามาเร็วเดี๋ยวแจกรางวัลใหญ่ด้วยของรางวัลหลายพันด้วยเร็วมาขึ้นมามาแล้วคนที่สามคนที่สี่อีกหกคนอีกหกคนนะครับผมนะครับอีกหกคนขึ้นมานะตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่คอนเสิร์ตนักร้องเสียงทองอีกสักครู่เดียวคุณก้านตองที่